มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไป ราศีมีน ไพ่ใบแรกที่จับได้โก ใบที่สองหลวงปู่ดูพรหมปัญโย ใบ ที่สามรัชกาลที่สามโอ้โหคุณผู้ชม มาแล้วครับไพ่โกดครับไพ่ใบนี้หมายถึงบรรพบุรุษเรามาลุยกันเลยดีกว่าชาวราศีมีนครับเป็นราศีสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมครับชาวราศีมีนอันเป็นที่รักทุกท่านนะครับไพ่ใบแรกคือโกดครับชาวราศีมีน คุณผู้ชมมีโกด เก็บ เท่ากระดูกบรรพบุรุษอยู่ที่บ้านไหมครับ ครั้งนี้คุณผู้ชมทำความสะอาดสักนิดหนึ่ง แล้วในขณะที่คุณผู้ชมฟังคลิปนี้อยู่นะครับมีโอกาสที่จะเดินทางกลับบ้านที่ต่างจังหวัด ไปทำบุญทำความสะอาดโกศของบรรพบุรุษที่อยู่ที่วัดสักนิดหนึ่งนะครับจะได้เสริมมงคลเสริมดวงเสริมวาสนา บางท่านไม่มีโกศอยู่ที่บ้านไม่มีอัฐิไม่มีเท่ากระดูกบรรพบุรุษอยู่ที่บ้านทีนี้เป็นรูปญาติผู้ล่วงลับของคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมมีรูปญาติผู้ล่วงลับอยู่ที่บ้านไหมครับทำความสะอาดท่านสักนิดหนึ่งนะครับเพราะประตูมหาสมบัติกำลังจะถูกเปิดขึ้นแล้ว ครั้งนี้คุณผู้ชมตั้งใจทำให้ดีนะชาวราศีมีนชาวราศีมีนเวลาจะทำอะไรนี่เต็มที่นะครับ เป็นราศีที่ทำแบบเต็มที่เลยนะครับแล้วเรื่องราวร้ายๆนะครับผ่านพ้นไปหมดแล้วนะครับเดือนนี้นะครับอุทิศบุญในการทำบุญสักครั้งหนึ่งนะฮะให้แก่ญาติผู้ล่วงลับของข้าพเจ้าทั้งหมด คุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับ เตรียมผ้าสะอาด งานนี้เอาผ้าสะอาดเลยเช็ดรูปหน่อย คุณปู่คุณย่า หรือญาติผู้ล่วงลับของชาวราศีมีนอย่าเช็ดแต่ข้างหน้านะปลดลงมาเลยฟังให้ดีนะอันนี้สำคัญนะครับถือเป็นกิมมิคที่สำคัญที่สุด ปลดลงมาและทำความสะอาดหรือคุณผู้ชมมีบริเวณที่เก็บรูปบรรพบุรุษไว้นะฮะบางบ้านเนี่ยมีเยอะเลยนะครับปู่ย่าตายายนู่นนั่นนี่พ่อสามีมั่งแม่สามีมั่งอยู่ในบ้านของเราครั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับชาวราศีมีนทำความสะอาดให้หมดนะครับ เสียเวลานิดหนึ่งแต่เชื่อผมเถอะการเสียเวลาครั้งนี้ เป็นการเสียเวลาที่ดีจริงๆหลายท่านอาจจะบอกผมว่าอาจารย์ไม่เสียเวลาหรอกเพราะว่าท่านก็คือคุณพ่อคุณแม่ของเราคุณปู่คุณย่าของเราหนูเต็มใจทำดิฉันเต็มใจทำผมเต็มใจทำฉะนั้นทำครับ เหมือนที่ผมพูดอยู่เสมอครับไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ขอให้ทำด้วยหัวใจและทำด้วยความตั้งใจทำก็บอกท่านไปนะครับตอนนี้ทำธุรกิจนะส่งเสริมหนูนะเรียกคนมาร้านค้าเยอะๆหน่อยนะ นะเดี๋ยวหนูอุทิศบุญให้นะวันนี้หนูไปทำบุญมานะหนูเอาบุญมาฝากนะ ทำทำหน้าที่การงานนะรับผิดชอบในหน่วยงานหลายอย่างอย่าให้ผิดพลาดต้องประคับประคองนะถ้าเกิดเหตุเพศภัยใดก็ขอให้มาเตือนหนูสักนิดหนึ่ง คุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับ และตรงนี้เนี่ยแหละครับคือหัวใจสำคัญ คือหัวใจสำคัญของชาวราศีมีนเลย หมอกร้ายมันจางลงแล้วนะครับ เหล่าเพศภัยต่างๆมันจางลงไปหมดแล้วนะครับเหลืออีกครึ่งปีนี้ดูแลแล้วอุทิศบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่านสักนิดหนึ่ง แต่ถ้าบ้านใครคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่ายังอยู่ ดูแลท่านดูแลพระในบ้านตรงนี้แหละจะช่วยยกระดับชีวิตของชาวราศีมีนให้ขึ้นมาอยู่บนยอดเขาสูงที่สุด ไพ่ใบที่สองคุณผู้ชมหลวงปู่ดูพรหมปัญโย ราศีมีนเป็นอีกหนึ่งราศีที่สวดมนต์เก่งมากนะครับ สมมุติว่าถ้าโหวตกันเนี่ย สามราศีที่สวดมนต์เก่งที่สุดคือราศีมีน แล้วครั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับไพ่หลวงปู่ดูขึ้นกับท่านแล้วชาวราศีมีนสวดมนต์สักนิดหนึ่งในบทพระคาถามหาจักรพรรดิ ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมอาจจะบอกหลายท่านว่าเอาเป็นพระคาถาไหนก็ได้แล้วครั้งนี้ครับชาวราศีมีนผมอยากให้ทุกท่านสวดคาถาพระมหาจักรพรรดิตามกำลังวันสักนิดหนึ่ง วันอาทิตย์สวดหกจบครับวันจันทร์สิบห้าจบสิบหกจบหรือสิบแปดจบก็ได้วันอังคารแปดจบพุธกลางวันสิบเจ็ดจบวันพุธกลางคืนสิบสองจบวันพฤหัสบดีสวดสิบเก้าจบวันศุกร์ยี่สิบเอ็ดครับและวันเสาร์สิบจบ ชาวมีนครับฟังให้ดีครั้งที่แล้วเดือนที่แล้วนะครับ บอกให้ระวังเรื่องคำพูด นะครับนะครับและครั้งนี้ไพ่หลวงปู่ดูขึ้นกับท่านเป็นไพ่มหากุศลจริงๆเป็นพระที่ ผมเองเนี่ยนับถืออย่างสุดหัวใจเลยหลวงปู่ดูเพราะว่าผมจะสวดคาถามหาจักรพรรดิเป็นประจำทุกวัน คุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับ การสวดมนต์เนี่ยสามารถที่จะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีได้แต่ต้องเตือนกันนิดนึงว่าในขณะที่ชาวราศีมีนสวดมนต์ไม่ต้องรีบ สวดช้าๆครับทีละอักขระให้มันครบถ้วนอะไรที่มันติดขัดอยู่ในเดือนนี้มันจะถูกแก้ปมมันจะถูกปลดล็อกในเดือนนี้อย่างทันท่วงที คุณผู้ชมฟังให้ดีไพ่ใบที่สามนะครับรัชกาลที่สามครั้งนี้ใครมีโอกาสเดินทางไปวัดราชโอรส ชาวราศีมีนฟังให้ดีนะครับ เดินทางไปวัดราชโอรสไปสักการะบูชาองค์พระประธานในพระอุโบสถสักนิดหนึ่งเสร็จแล้วไหว้พระนอนเกศทะลุซุ้ม นำหมอนไปถวายท่านทักสองใบนะครับแต่ไม่ต้องซื้อ ทางนั้นเจ้าหน้าที่เขาเตรียมให้เรียบร้อยแล้ว คุณผู้ชมเอาเพียงแต่ว่าหยิบหมอนจากตรงนั้นไปถวายท่านแล้วบอกว่าขอให้นับแต่นี้กิจการงานใดการค้าใดของข้าพเจ้าขอให้มียอดขายทะลุเป้ารับราชการรัฐวิสาหกิจพนักงานเอกชนห้างร้านต่างๆขอให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเสร็จแล้วเดินมาที่พระแท่น รัชกาลที่สาม วัดลาดโอรสเนี่ยผมไปบ่อยมากๆนะครับแล้วก็ได้เจอสมาชิกหลายท่านได้พบปะพูดคุยกัน คุณผู้ชม ไปบูชาไปกราบสักการะรัชกาลที่สามขอให้ชีวิตของคุณผู้ชมก้าวหน้าและประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในสมัยก่อนนะครับรัชกาลที่สามท่านจะทำการค้ากับต่างชาติไม่ว่าจะหยิบจับอะไรสมัยนั้นสยามของเราเนี่ยมีความร่ำรวยมากจนมีเงินถุงแดงขึ้นมา แล้วในขนาด ช่วงรัชสมัยในช่วงรัชกาลที่ห้าเนี่ยเรามีปัญหากับฝรั่งเศสเราได้นำเงินถุงแดงตรงเนี้ยชำระหนี้ จาก สงครามจากที่เรามีปัญหากับฝรั่งเศสได้ เห็นไหมล่ะครับคุณผู้ชมนี่แหละครับนี่แหละครับคือท่านคิดการไกลว่าเงินเนี่ยจะต้องใช้เพื่อดูแลประเทศแล้วครั้งนี้ไพ่รัชกาลที่สามเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนถ้ามีโอกาสครับคุณผู้ชมไปสักการะท่านสักนิดหนึ่ง หลายท่านบอกผมว่าอาจารย์ไปไหว้มาแล้วไม่เห็นสำเร็จเลย คุณผู้ชมหลับตาและนึกภาพตามผมนะครับเหมือนคุณผู้ชมฝากแบงก์นะฮะเหมือนคุณผู้ชมไปกู้เงินธนาคารเนี่ยคุณผู้ชมไม่เคยฝากแบงก์เลยไม่มี statement เลยว่าฉันฝากเงินทุกเดือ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 น คุณผู้ชมไม่เคยทำเลยแล้วอยู่ๆคุณผู้ชมเดินเข้าแบงก์เนี่ย บอกอ้าวผู้การแบงก์ผมขอเงินหน่อย ผมจะมากู้เงินทำนู่นทำนี่ไม่มีทางหรอกครับแบงก์เขาไม่ปล่อยให้คุณผู้ชมกู้หรอกเหมือนบุญก็เหมือนกันฉะนั้นคุณผู้ชมหมั่นสวดมนต์เจริญภาวนาทำทานเพื่อละจากความตนีนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจ คุณผู้ชมเชื่อผมไหมครับพยายามทำสามอย่างเนี้ยให้เป็นประจำในขณะที่ เราไปขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในขณะที่เราส่งแรงปรารถนาในสิ่งที่เราอยากจะได้ พรนั้นหรือแรงปรารถนานั้นจะส่งผลแม่นยำและรุนแรงให้แก่คุณผู้ชมเลย แต่ครั้งนี้ครับชาวราศีมีนเป็นคนใจบุญอยู่แล้ว เวลาไถมือถือเห็น เอ่อคนก็สงสาร เห็นสัตว์ก็สงสาร ชาวราศีมีนเป็นราศีที่ขี้สงสารคนนะครับ แล้วครั้งนี้ครับ ในเมื่อไพ่รัตนะบอกกับชาวราศีมีนแล้วว่า ไปทำแบบนี้ชีวิตของท่านก็จะพลิกธรณีทันทีครับ ผมฝากอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชม ในขณะที่เรา ดูดวงกันในไพ่ของรัตนะนี้นะครับชาวราศีมีนผมอยากจะบอกว่าชาวราศีมีนสักนิดนึงว่าชาวราศีมีนไม่ต้องมาดูดวงกับผมนะครับให้ไปทำตามคลิปที่ที่ท่านฟังเลยเพราะหนึ่งเวลา เวลาท่านมาดูดวงกับผมเนี่ยมันจะเสียเงินผมอยากให้ท่านเก็บเงินตรงเนี้ยเอาไว้ให้คุณพ่อคุณแม่เอาไว้ให้ลูกๆนะครับได้กินได้ใช้กันนะครับตรงนี้สำคัญ อยากบอกคุณผู้ชมตรงนี้เลยว่าตรงนี้สำคัญที่สุด แล้วครั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับ ครั้งนี้ครับอยากจะ วิงวอนต่อชาวราศีมีนสักนิดหนึ่งนะครับในขณะที่เราทำอะไรอันนี้ผมขอเลยมันเหลืออีกครึ่งปีหลังและดวงเนี่ยมันจะได้ดีเพื่อต้อนรับดวงดีๆในอีกหกเดือนข้างหน้า เวลาทำอะไรนะครับ ขอให้ชาวราศีมีนจงตั้งใจทำที่สุดไม่ต้องกู้หนี้ยืมสินใครมาทำบุญ แต่จงทำด้วยหัวใจอันบริสุทธิ์จงทำด้วยความมานะจงทำด้วยความภูมิใจไม่ต้องทำเยอะหรอกครับห้าบาทสิบบาทแค่นี้ก็พอแล้วแล้วส่วนเรื่องอยากจะมาดูดวงกับผมเนี่ยดูดวงส่วนตัวเนี่ยผมแนะนำว่าเก็บสตังค์ให้คุณพ่อคุณแม่ได้กินให้ลูกได้กินและช่วงนี้เปิดเทอมด้วยผมเข้าใจว่ามันจะใช้เงินเยอะฉะนั้นดูตามคลิปผมเนี่ยแหละครับแล้วเอาไปทำกันสำเร็จหลายท่านนะครับผมอ่านหลายคอมเมนต์เลยบางคนทักมาที่ ไลน์ Official บอกอาจารย์ทำแล้วโอ้โหดีเลยสำเร็จมีโชคมีลาภมาตลอดชาวราศีมีนเป็นแบบนี้แล้วครั้งนี้ผมเกรงใจจริงๆไม่ใช่ว่าอยากจะได้เงินทุกท่านนะครับวัตถุมงคลหรืออะไรก็แล้วแต่ผมก็ไม่มีขายเลยมีแต่บอกว่าไปทำตามที่บอกเถอะครับเดี๋ยวชีวิตจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับ เรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับไพ่ใบแรกครับปิดทองคำเปลว ใบ ที่สอง ถวายของไหว้สัมภเวสี ใบที่สามถวายของเป็นคู่โอ้โหคุณผู้ชมชาวราศีมีนใบแรกก็คือปิดทองเสริมมงคล ถ้าท่านเดินทางนะฮะ ไปที่วัดลาดโอรสเขาจะมีตำแหน่งที่ปิดทองพระอยู่ คุณผู้ชมเขียนชื่อนามสกุลนะครับวันเดือนปีเกิด บนแผ่นทองคำเปลวเนี่ยสักนิดหนึ่ง แล้วบอกท่านว่าข้าพเจ้าขอฝากดวงไว้กับองค์พระพุทธโปรดจงช่วยคุ้มครองส่งเสริมให้ข้าพเจ้านับแต่นี้จงมีชีวิตที่ดีขึ้นรุ่งเรืองและร่ำรวย คุณผู้ชมทำแบบนี้ อย่าลืมนะครับอันนี้คือกิมมิคของไพ่รัตนะเลยคือหัวใจสำคัญเลยแต่ถ้าใครไม่สะดวกเดินทางมากรุงเทพมาวัดลาดโอรสนะครับทำที่วัดใกล้บ้านเพราะว่าถามทุกครั้งเลยไปไม่ได้ไปไปไม่ได้ก็ไม่ต้องไปครับคุณผู้ชมเอาวัดใกล้บ้านนี่แหละแต่เวลาคุณผู้ชมจะปิดทองครั้งเนี้ยชาวราศีมีนเขียนชื่อนามสกุลสักนิดหนึ่งแล้วขอฝากดวงไว้กับท่านแล้วครึ่งปีหลังเนี้ยมันจะได้มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นไพ่ใบที่สองครับเป็นไพ่มหาชนจริงๆจัดของไหว้สัมภเวสีครั้งนี้ไพ่ใบนี้เกิดขึ้นกับชาวราศีมีนคุณผู้ชมนึกภาพนะครับในหมู่บ้านคุณผู้ชมเนี่ยไม่มีบ้านไหนไหว้สัมภเวสีเลยแล้วครั้งนี้ครับไพ่ใบนี้เกิดกับชาวราศีมีนหลังจากฟังคลิปนี้แล้วคุณผู้ชมทำสักนิดหนึ่งไข่ต้มสักลูกข้าวสักถ้วยหนึ่งน้ำสักแก้วตั้งไว้นอกรั้วบ้านนะครับบอกนะครับท่านภพภูมิเหล่าภพภูมิทั้งหลายวันนี้ผมเอาข้าวมาให้และเอาบุญมาฝากโปรดจงนำโชคนำราภมาให้ผมนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป คุณผู้ชมขอแบบนี้ แล้วคุณผู้ชมลองดูนะครับทั้งหมู่บ้านคุณผู้ชมไม่มีใครไหว้เลย ครั้งนี้มีบ้านคุณผู้ชมไหว้อยู่บ้านเดียวในหมู่บ้านนี้ ลองดูครับ ลองดูและคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวเลยว่าอาจารย์ไปไหว้เสร็จแล้วหนูเคยดูในคลิปมาเคยดูละครมาผีมันจะตามไหมผมบอกคุณผู้ชมเลยนะครับมันไม่มีหรอกครับผมทำตั้งแต่ผมเด็กๆแล้วครับเพราะว่าที่บ้านผมเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ท่านก็จะ เอ่อเลี้ยงพระทุกปีอยู่แล้วนะครับท่านก็จะบอกผมว่าเอ้ยเอาข้าวไปให้ผีกินหน่อยไปไหว้สัมภเวสีหน่อยเขาจะได้เอาโชคเอาลาภมาให้ผมทำตั้งแต่อายุ แปด เก้า ขวบ สิบ ขวบอะจนปัจจุบันเนี้ยผมสี่สิบกว่าผมก็ยังทำอยู่เป็นประจำนะครับเดือนละหนึ่งครั้งแล้วครั้งนี้เราทำครั้งเดียวนะครับไม่ต้องทำทุกวันนะครับราศีมีนผมก็ไม่เห็นมีผีตัวไหนจะตามผมมาสักตัวเลยนะครับคุณผู้ชมใบสุดท้ายครับถวายของเป็นคู่ครั้งนี้จานชามช้อนส้อมรองเท้าแจกกัน เชิงเทียนอะไรก็แล้วแต่ ที่ ของเป็นคู่คุณผู้ชมไปถวายที่วัดลาดโอรสสักนิดหนึ่งหรือวัดใกล้บ้านคุณผู้ชมก็ได้จะได้ส่งเสริมให้คุณผู้ชมเป็นที่รักต่อมนุษย์และเทวดาหยิบจับสิ่งใดบริหารอะไรเวลาคุยกับใครแล้วจะได้รู้เรื่องเวลาคุยกับใครแล้วจะได้ไม่มีปัญหาเพราะเมื่อเดือนที่แล้วไพ่ชาวราศีมีนผมบอกว่าระวังเรื่องคำพูดสักนิดหนึ่งแล้วครั้งนี้ครับไพ่ถวายของเป็นคู่เกิดขึ้นกับชาวราศีมีนแล้วใครไม่สะดวกไม่มีสตุ้งสตังเวลาหยอดเงินก็หยอดสักสองบาทสิบสองบาทอย่างนี้ก็ได้นะครับให้หยอดเป็นคู่เอานะครับฉะนั้นการติดต่อเจรจาสื่อสารต่างๆจะได้บรรลุถึงเป้าหมายเวลาเราพูดคุยกับใครขอเงินใครขอโปรเจกต์ใครจะได้ราบรื่นและร่ำรวยครับ ชาวราศีมีนครับก่อนจากกันไปวันนี้ผมอยากให้ชาวราศีมีนพิมพ์คำว่าราศีมีนให้ผมสักนิดหนึ่งครับในขณะที่ผมสวดมนต์นั่งสมาธิและทำบุญผมจะอุทิศบุญตรงนี้ให้แก่ชาวราศีมีนทุกท่านครับ